สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่วัดน้ำวน จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลาและมีเรือด้วยนะครับ
ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ
เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ อาหารปลาไม่แพง
เออ แล้วก็วิวดีไหม
วิวดีครับ
ลมเย็นมีปลาอะไรบ้างครับ
ปลาปลาเออปลาอะไรบ้าง
ปลาสวายครับ
ปลาสวายครับผม
อย่างเดียวเลย
ปลาสวายอย่างเดียว
ชอบวัดนี้ไหมลูก
ชอบครับมีปลาเผือกด้วยอยู่
ปลาเผือกมันคือปลาอะไรอะ
ปลาเผือกปลาตัวสีขาวๆครับอืมปลาเผือกไม่ได้เลย
ประมาณนี้วัดน้ำวนครับ เสร็จยังครับ
เลยก้อนเดียวครับ
ให้อะไรไปบ้างแล้วอ่ะ
ให้อาหารเม็ด อาหารเม็ดแค่นี้แล้วก็ขนมปังอย่างสองอย่าง
ที่สำคัญมันดีคือมันได้เห็นเรือด้วยใช่ไหม
มันเห็นเรือแล้วมันก็ปลาก็เยอะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ จังหวัดปทุมธานียัง
วัดอะไรนะครับ
วัด จังหวัดปทุมธานีวัด วัดนำ
ไปยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย